สวัสดีครับ วันนี้บริษัท WATTANA HOUSE BUILDING นะครับศูนย์รับสร้างบ้านคุณภาพราคาประหยัดนะครับ ผมพามาชมบ้านที่เรากำลังจะส่งมอบให้ลูกค้าที่อำเภอโกสุมพิสัยครับ จังหวัดมหาสารคาม ผมทีมนะครับเป็นสถาปนิกประจำของ WATTANA HOUSE BUILDING นะครับ ครับวันนี้ผมพามาชมบ้าน สอง ชั้นนะครับ Modern Minimal ที่เป็นสีขาวไม้ครับที่กำลังฮิตช่วงนี้เลย บ้านหลังนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำเลยทีเดียวนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยเป็น สามร้อยสิบ ตารางเมตรเลยนะครับ หัวใจหลักที่ผมในออกแบบในบ้านหลังนี้คือ ผมคำนึงถึงสภาพแวดล้อมอากาศ ที่เป็นอากาศค่อนข้างร้อนชื้น แล้วก็มีฝนตกนะครับ บ้านหลังนี้จึงมาพร้อมกับเป็นหลังคาทรงหน้าจั่ว แล้วก็ มีซุ้มประตูเป็นของนอร์ดิกนะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวบ้านด้วยนะครับ ครับก่อนที่จะเข้าไปชมในตัวบ้านนะครับพื้นพื้นที่ส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่ของ semi outdoor นะครับที่ผมออกแบบให้เป็นแบบว่าตรงนี้อาจจะเป็นวางพื้นที่นั่งเล่นรับอากาศดีๆในตอนเช้าแล้วครับ พื้นที่ส่วน semi outdoor ของเราจะปูด้วยพื้นกระเบื้องของกระเบื้องลายไม้ เพื่อให้ทนกับสภาพแวดล้อมของฝนหรือว่าสภาพของแดดนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนพื้นที่ระเบียงที่ต่อมาจากส่วนพื้นที่ของเมื่อกี้นะครับ ที่วางโต๊ะนั่งเล่นได้ ระเบียงของเราจะยาวไปถึงด้านหน้าที่เป็นห้องนอนอีกฝั่งที่ยาวถึง สิบห้าจุดห้า เมตรเลยนะครับ เป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมจะก็จะพาไปชมภายในตัวบ้านกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นภายในตัวบ้านของเรานะครับ ที่ตัวบ้านมาพร้อมกับสีขาวไม้สีน้ำตาลที่เป็นสี earth tone ค่อนข้างดูอบอุ่นครับ เหมาะแก่กับการใช้ชีวิตในแต่ละวันของสมาชิกภายในตัวบ้านนะครับ โซนแรกของเรานะครับ จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นนะครับ ที่ผมออกแบบโซนตรงนี้จะเป็นสามารถวางโซฟาได้ แล้วก็อีกโซนอีกฝั่งเราจะสามารถไว้ติดตั้งทีวีที่เราสามารถแบบวางปลั๊กไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็โซนนี้เราจะมี หน้าต่าง ด้านยาวสอง สองฝั่ง แล้วก็โซนนี้เป็นโซนของประตูที่สามารถ take view ออกไปที่แบบว่าเป็นโซนนั่งเล่นได้ครับ หลักการในการออกแบบพวกนี้ก็ได้เรียกว่าเป็นหลักการที่แบบลมสามารถถ่ายเทอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้ คือจะเป็นของ cross ventilation นะครับ ที่แบบลมจะเป็นฝั่งตรงข้ามกัน หรือว่าฝั่งทะแยงออกกัน เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกครับ ครับถัดมาจะเป็นโซน ของโถงบันไดที่เป็น double space นะครับที่ดูแบบ สูงโออาแล้วก็ไม่อึดอัดภายในตัวบ้านนะครับ โซนนี้นะครับผมได้ออกแบบให้เป็นไม่ว่าตรงนี้จะเป็นวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร เพื่อจะได้แบบรับแสงของโถง double space ที่มีกระจกทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็โซนตรงนี้ ออกแบบให้เป็นหน้าต่างเพื่อเพื่อแบบว่าเรานั่งอยู่บนโต๊ะรับประทานอาหารเราสามารถมองเห็นคุณแม่ทำอาหารได้หรือว่าคุณแม่ทำอาหารแล้วก็เราสามารถยื่นมาให้เราได้ที่เป็นอยู่โต๊ะรับประทานอาหารครับ ครับต่อมาจะเป็นพื้นที่ห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับเป็นห้องน้ำของห้องน้ำแขกครับที่มาพร้อมกับกระเบื้อง minimal ที่มาพร้อมเป็นกระเบื้องลายของ terrazzo นะครับแล้วก็พวกห้องน้ำของเรานี้เราจะมีพวกเป็น top แล้วก็เจาะช่องวางของ เพื่อให้ สมาชิกภายในบ้านวางแบบขวด ขวดแชมพูหรือว่ายายาสระผมได้ครับเราไม่มีคิดค่าบริการต่างๆส่วนต่างของตรงนี้ครับ ครับห้องต่อมาเป็นห้องนอนของคุณแม่นะครับ ที่จะอยู่ส่วนของด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ที่มาพร้อมกับกระจกสองฝั่งที่เป็นฝั่งด้านหน้าแล้วก็ฝั่งยาวเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกเป็นของห้องนอน ที่แบบของผู้สูงอายุได้ด้วยครับ ห้องนอนห้องนี้ก็จะเป็นแบบว่า มีห้องน้ำในตัวด้วย เป็นห้องน้ำที่เข้าได้จากทั้งสองฝั่งจากห้องน้ำของคุณพ่อเองของคุณแม่เองครับเพื่อใช้ได้ด้วยกันครับ ครับส่วนต่อมาเป็นส่วนของห้องครัวนะครับเป็นครัว ครัวภายในหรือว่าเป็นห้องครัวแยกของบ้านหลังนี้เพื่อไม่ให้อากาศเวลาทำครัวเวลากลิ่นหรืออะไรเงี้ย ไปกระทบภายในของตัวห้องนั่งเล่นแล้วหรือว่าห้องรับประทานอาหารนะครับ ห้องครัวของเรานะครับจะมีกระจกที่ว่าเป็นฟังก์ชันสำหรับยื่นอาหาร ไปเวลาเรานั่งรับประทานอาหารหรือว่าเรานั่งอยู่ข้างนอกสามารถมองเห็นคุณแม่ภายนอกได้นะครับแล้วก็หน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเพื่อแบบไว้ระบายอากาศ ออกภายนอกของตัวบ้านนะครับเวลาเราทำอาหารครับ ครับส่วนต่อมานะครับจะเป็นห้องครัวไทยหรือว่าเป็นครัวแยกที่เราแถมพวก top ของอ่างไม่ว่าจะเป็นพวกซิงค์หรือว่าเตาแก๊สก็จะมีเป็นรายในรายการของแถมของเรานะครับ ห้องนี้ก็จะมีทั้งเป็น เป็นกระจกบานเลื่อน เป็นบานเลื่อนอยู่ตรงกลางเป็นสามเลื่อนเลยนะครับแล้วก็จะเป็นช่องลมระบายอากาศเพื่อเวลาเราทำอาหารครัวไทยจะได้แบบไม่ต้องมีกลิ่นเข้าไปกระทบภายในตัวบ้านนะครับ ครับโซนต่อมาจะเป็นโซนโถงบันได double space ของเรานะครับ ที่ว่าเป็นสูงโปร่งเลย ตัวของโถงบันไดของเรา ไม้บันไดเราใช้เป็นไม้ยางพารานะครับ ที่แบบคุณภาพ
เป็นไม้แข็งแต่ราคาจะถูกกว่าไม้แผ่นของปกติทั่วไปครับ โซนนี้จะเป็นโซนของ
หลอดไฟ chandelier ที่เราแถมเป็นในรายการของแถมด้วยนะครับ แล้วก็มีฝ้าหลุมที่เราแถมให้ไว้ด้วยนะครับ เป็นอยู่ในโซนของรายการของแถมเลยทีเดียวครับ ครับโซนชั้นสองนะครับ ชั้นสองของเรามีด้วยกันถึงสองห้องนอน แล้วก็ห้องนอนแรก แล้วก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งครับ เป็นห้องหนึ่งห้องน้ำใช้ร่วมกันนะครับ ฝั่งตรงนี้จะเป็นซุ้มห้องไว้สำหรับเป็นห้องพระของเราที่ออกแบบเป็นซุ้มโค้งให้ด้วยครับ ครับวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับบ้านสองชั้นสี่ห้องนอนสามห้องน้ำที่มาพร้อมกับสไตล์ minimal สีขาวเลยนะครับ บ้านหลังนี้มีมีพื้นที่ใช้สอยถึงสามร้อยสิบตารางเมตรอยู่ที่ราคา สี่จุดเก้า ล้านนะครับหากท่านใดที่กำลังสนใจออกแบบบ้านให้บริษัท WATTANA HOUSE BUILDING ออกแบบให้สามารถเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่เราจะ ลงไว้ให้นะครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ